ในการประกวด Jaymart Influencer Search 2022 ค่ะ วัตถุประสงค์เป็นการเฟ้นหาหนุ่มสาวรุ่นใหม่ค่ะ มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพื่อปล่อยไอเดียสร้างสรรค์ในแบบที่เป็นคุณค่ะ ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทค่ะ
ทุกคนที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ก็จะมีโอกาสร่วมงานกับ Jaymart ในส่วนของ Jaymart มีทั้งหมด 5 รางวัลนะครับ รางวัลที่1นะครับก็ผู้ชนะเลิศได้ 50,000 บาท ก็ได้โทรศัพท์มือถือซัมซุงไป1เครื่อง
การใช้แพลตฟอร์มเข้ามาช่วย ที่ทุกคนจะได้รับโจทย์เดียวกัน ไม่ต้องสนใจมากแพ้ชนะ ก็มองว่าเรามาร่วมสนุกได้ประสบการณ์ด้วยกัน ทุกคนคงจะได้อะไรบางอย่างจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ วันนี้เป็นรอบ Final Round นะครับสำหรับการประกวด Jaymart Influencer ปี 2022 นะครับ ขอขอบคุณนะครับ partner แล้วก็น้องๆทั้ง 14 ท่านนะครับ วันนี้เข้ามาแข่งขัน ก็วัตถุประสงค์ของการแข่งขันในวันนี้ก็คือเราต้องการที่จะเฟ้นหาน้องๆที่มีศักยภาพในการที่จะสร้างสรรค์ไอเดีย เราก็มองหาน้องๆรุ่นใหม่ เปิดโอกาสให้เขานะครับมาแข่งขันเพิ่มศักยภาพให้กับน้องๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตนะครับ หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของการแข่งขันอยากให้น้องๆทำวันนี้ให้ดีที่สุด วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศทุกคนมีศักยภาพในการที่จะเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ Jaymart
วันนี้ต้องบอกว่าปิ๊งอยู่กับผู้เข้าประกวดทั้ง 15 ท่านนะคะ ที่ Mr. Fox Live House นั่นเองนะคะ วันนี้ปิ๊งจิดาภาวัชรศินาพรรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงาน Jaymart Influencer Search 2022 ในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นการเฟ้นหาหนุ่มสาวรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปล่อยไอเดียสร้างสรรค์ในแบบที่เป็นคุณค่ะ ใจ 04 นะคะ
กลุ่มของลูกค้าที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับ อันนี้ได้ insight มาจากที่ไหนครับ
เอาจากตัวละครของตัวเองนี่แหละ เอาจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาใช้ในการทำวิดีโอนี้ครับ เพราะว่าผมคิดว่าก็คงน่าจะมีคนที่มีความรู้สึกแล้วก็มีสิ่งที่เหมือนกันกับเรา ก็เลยนำเสนอเป็นตัวละครนี้ครับ
ใจ05
พี่อยากทราบว่า คอนเซปต์ที่ทำการถ่ายทำอันเนี้ยค่ะ หนูใช้เวลาคิดยังไงบ้าง
จริงๆ แล้วหนูมีเวลาคิดแค่1วันค่ะ ก็เลยทำเป็นแบบให้ซัมซุงเป็นเพื่อนดีกว่า มันจะได้ตอบโจทย์ แล้วก็ไม่มีตัวละครอื่นก็ต้องเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ เล่นเป็นทุกคน
ใจ06ค่ะ
พี่ว่าน้องเป็นคนที่พูดชัดที่สุดอันนี้ต้องขอชมนะ
น้องพลอยครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีใครให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดนมา
วันนี้คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ Jaymart แล้วนะ
ปลุกใจ07นะคะ
ทำไมต้องไปที่บ้านแล้วเอาปริญญามานี่คือไอเดียมาจากไหนครับ
ผมอ้างอิงมาจากตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆรอบๆครับ อ้างอิงจากคนที่เพิ่งเรียนจบยังไม่มีงานทำจะตอบโจทย์ตรงที่ว่าไม่มีบัตรเครดิตไม่สามารถทำวงเงินได้ ในคลิปผมต้องการสื่อคือใจของผมการทำให้คนที่ผมรักมีความสุข
ริต้าค่ะ เชิญพี่ปุ้ยค่ะ
Presentation ถ้ามองในภาพรวมเกือบจะสมบูรณ์ทำในเรื่องของเสียงให้มันดีไฮไลท์ในจุดสำคัญ มันจะได้ไม่ดูเยินเยอะเกินไป ซึ่งของริต้าเองโดย personality เรามีความโดดเด่นในเรื่องนี้ พี่ว่าปรับจุดนี้นิดหน่อยก็น่าจะสมบูรณ์ขึ้นเยอะนะครับ ขอบคุณครับโชคดีครับ
ใจ 12 ค่ะ
ไม่ทราบว่าปกติแล้วว่าค่ะหนูเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะทำ
อ๋อ TikTok กลุ่มเป้าหมายที่ทำคลิปเนี้ยค่ะ เรามองว่า target ของเราคือ
target ของหนูน่าจะเป็นคนที่เขาไม่มี statement หรือพวกคนที่ทำฟรีแลนซ์นะคะ
ใจ 13 ค่ะ
Present ในส่วนของที่นำเสนอมาพี่ว่าค่อนข้างจะครบถ้วนนะไอ้คำว่า relation
relation สำหรับหนูคือการที่แบบมีความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ เหมือนถ้าเราเป็นแม่ค้าอินฟลูเอนเซอร์คือแม่ค้าคนหนึ่งที่ต้องการขายของให้ลูกค้าค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วก็เป็นคนที่มี friendly หนูเชื่อว่าลูกค้าต้องรักแล้วก็อยากซื้อของกับเราค่ะ
14 น้องจ๊อบ
ครั้งแรกที่เห็นนะมันคืองานโฆษณาหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ต้องขอชมว่าการทำ2 character โดยคนคนเดียวเนี่ยต้องบอกว่ายาก แล้วก็การ acting งานโฆษณาเนี่ยจังหวะอะไรทั้งหมดเนี่ยถือว่าลงตัวมากนะครับ ต้องขอชมเลย
ใจ 15 นะคะ
เรื่องของตัวข้อมูลจากการ present เนี่ยอันเนี้ยต้องขอชม เพราะว่าน้องเป็นคนที่ present และน่าฟังมากนะครับความยิ้มแย้มแจ่มใสหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งน้องหลาย ๆ คนในวันนี้ที่ค่อนข้างจะมีบุคลิกภาพที่ดีในเหมาะสมกับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์น้องๆกันบ้างดีกว่า ว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ
เขามีประกวดอินฟลูเอนเซอร์คือโอเคมันเป็นเวทีที่เปิดกว้าง
เรามักจะไม่ถึงนึกถึงคำว่าการประกวดอินฟลูเอนเซอร์อ่ะพอเรามาเจอเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันแปลกมันใหม่ดี แล้วก็มันน่าสนใจมากๆ ขอแค่มีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็กล้าที่จะ ส่งสารนี้ไปให้กับกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มที่เราต้องการที่จะให้รับสารของเราไปนะคะ
ก็จริงๆ น่าจะเหมือนทุกคนก็คือมีความตื่นเต้นใช่ไหมคะ แต่สำหรับอิงอ่ะอิงถือว่าเป็นเวทีแรกที่เป็นการประกวดอินฟลูเอนเซอร์ทำดีที่สุดในเวลาที่จำกัด
ยังตื่นเต้นอยู่แต่ถือว่าน้อยลง ชอบตอนคุยกับกรรมการดูเป็นกันเองกันดี
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วแบบสายงานที่ทำอยู่อะจะต้องอยู่หลังกล้อง แต่พอมาออกหน้ากล้องเองอะไรเงี้ยคิด ปกติคิดให้คนอื่น แล้วก็ทำให้คนอื่น แต่เนี่ยคิดเองทำเองก็รู้สึกว่าเออแปลกใหม่ดีแล้วก็สนุกด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกได้ข่าวว่าเราประกวด Miss Mobile ด้วยประกวด 2 เวทีติดกันเลยนะคะ
ค่ะก็ตั้งแต่ Miss Mobile นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้โอกาสจากทางผู้ใหญ่ค่ะ ให้มาร่วมประกวดJaymart Influencer Search 2022 ค่ะ ก็คิดว่าทุกคนนะคะก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะ เตรียมตัวมาดีใช่ไหมคะ วันนี้นะคะไม่ว่าใครจะได้รางวัลนะคะ หรือไม่ได้รางวัลก็ยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ
โอเคครับแน่นอนว่าตื่นเต้นอยู่แล้วครับการที่เราขึ้นไป present ให้คนดูนะครับความคาดหวังกับตัวเองมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็กดดันเพราะว่ากลัวตัวเองเนี่ยจะพูดออกมาไม่ได้เท่าที่เตรียมมานั่นเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกครั้งที่ก้าวขึ้นไปเราก็ต้องเอาความมั่นใจแล้วก็แบบเต็มที่ที่สุดณเวลานั้นที่เราจะสามารถ present ออกมาให้ท่านคณะกรรมการแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนั่นเองส่วนการเตรียมตัวนะครับก็คือเรียกได้ว่าก็เตรียมตัวมาตลอดก็จะมีการปรึกษาเพื่อนตลอดครับว่าเราต้องทำยังไงเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นเวทีแรกที่ได้มีโอกาสในการแข่งขัน Jaymart Influencer Search 2022 นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้มาแชร์ความคิดในฐานะคนรุ่นใหม่ แล้วก็รวมไปถึงได้มาแชร์ความคิดในฐานะ creator ด้วย เพราะนอกจากการที่เราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้ว เรายังได้ มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ มาใช้ในการทำคลิปรวมไปถึงการตัดต่อการถ่ายทำนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆมากๆครับที่ผู้ใหญ่สนับสนุนเราขอบคุณครับ
ความรู้สึกแรกที่มาถึงที่นี่นะคะหนาวมากค่ะ ที่แรกไม่ตื่นเต้นแต่ว่าโอ้ช่วยลดแอร์นิดนึงนะคะ ที่สองตื่นเต้นมากค่ะกลัวแบบตัวเองแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าสรวนนิดหน่อยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ถ้าพูดถึงการเตรียมตัวนะคะ ตั้งแต่สมัครแล้วก็ปล่อยคลิปแรกออกมาคือคลิปใจคือแบบจะบอกว่าแบบเขียนสคริปต์เองกด record เองค่ะ editor เองทำทุกอย่างเองหมดเลยค่ะทั้ง 3 คลิปที่ผ่านมาก็จะบอกว่าพร้อมมากๆแล้วก็เต็มที่มากๆและที่สำคัญเนี่ยที่มาประกวดที่นี่เพราะว่าเป็นคนชอบพูดด้วย แต่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนขี้อายมากๆ แล้วก็พอมีโอกาสได้ทำงานในสายงาน สื่อสารมวลชน ได้มีโอกาสอ่านข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่จะมาประกวดอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็ถือว่าใหม่กับตัวเองมากๆ แล้วก็จะได้พัฒนา skill ให้กล้าพูดมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของปิ๊งแล้วนะคะ จะต้องประกาศการแข่งขันทั้งหมดนะคะ Jaymart Influencer Search 2022 ในวันนี้นะคะ